สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษค่ะจัดสัมมนาเครือข่ายผู้ประกอบกิจการ SME และเครือข่ายเพิ่มผลิตภาพแรงงานภายใต้โครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานสู่ SME สี่จุดศูนย์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่ห้องพิกุลทอง โรงแรมพรหมพิมาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนาเครือข่ายผู้ประกอบกิจการ SME และเครือข่ายเพิ่มผลิตภาพแรงงาน ภายใต้โครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานสู่ SME สี่จุดศูนย์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนางทัศนีขจัดมนทิน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติ เจ้าหน้าที่และผู้เข้าร่วมสัมมนาให้การต้อนรับ นางทัศนีขจัดมนทิน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษได้ดำเนินการจัดโครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานสู่ SME สี่จุดศูนย์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน แก่ผู้ประกอบกิจการ SME กลุ่ม โอท็อป กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และกลุ่มสหกรณ์ผ่านกระบวนการเพิ่มผลิตภาพแรงงานผลักดันให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรมแปลกใหม่และการประยุกต์ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีให้สามารถลดต้นทุนการผลิตการบริการเพิ่มช่องทางการตลาดและทำธุรกิจผ่านระบบออนไลน์รองรับการพัฒนาสู่ SME สี่จุดศูนย์ สร้างความเข้มแข็งกับเศรษฐกิจฐานรากของประเทศจึงได้นำโครงการเข้าให้คำปรึกษาผ่านกระบวนการเพิ่มผลิตภาพแรงงานกับกลุ่มแสวผ้าในจังหวัดศรีสะเกษตามนโยบายของจังหวัดศรีสะเกษที่ส่งเสริมเรื่องการแสวผ้าให้เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับประชาชนและรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์วัฒนธรรมอันดีงามของจังหวัดศรีสะเกษโดยในการจัดสัมมนาครั้งนี้เป็นการบูรณาการระหว่างสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเพื่อขับเคลื่อนการแสวผ้าให้เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับประชาชนอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไปค่ะ